สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับสาวอุบลคนมักม่วนอีกคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สิพามากินข้าวกับแกงหน่อไม้พี่น้อง เอากล่องข้าวมาตั้ง ขากล้องมันสูง แกงหน่อไม้ซื้อเอาเด้อพี่น้อง ไม่ได้แกงเองนะคะ ซื้อเอาค่ะ ซิมก่อน แซ่บพี่น้อง มาอุ่นฮ้อนๆ แล้วก็เอาผักขาใส่เอา มา มาพี่น้องมา แซ่บๆ สาวอุบลค่ะ นี่ ไปพี่น้อง บ่นัวปลาแดกปานใด พ่อค้าเป็นพ่อค้าเจ้าของซื้อมา เอามาใส่เอา เป็นหน่อไม้สดพี่น้อง หน่อไม้สด แกงใส่เห็ด เห็ดทั่วไป ผักขา หรือว่าผักชะอม หอมผักขาย่อยๆ แซ่บพี่น้อง ถ้าแกงเองแซ่บคัก สุดเท่านั้น ลืม มีอ่อมบักหอย อ่อมหอยพี่น้อง อันนี้ก็ซื้อเอาคือกัน อ่อมหอยซื้อเอา ซื้อมานำกันกับแกงหน่อไม้ล่ะ ต้องจูบมันเป็นเลือดจูบบักหอย จูบบักหอยต้องจูบให้เป็นพี่น้อง เอาใส่มันสิแล่นลงคอ เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูเนาะ มีตังตำขากล้องอีแม่ มีตังตำขากล้อง กล้องไหลไปเรื่อย แซ่บอยู่พี่น้อง อ่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะคะพี่น้องค่ะ มันสิยาว ขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมนะคะเด้อ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์ให้สาวอุบลนะคะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ